ยายได้ลูกพริกมาแล้วก็ติดธุระนี่ เดินมาใส่ถุงไว้ก่อนจ้า นี่ถุงที่ยายใส่ สามคูณห้าจ้า ก็จะเสียบไว้ กะว่าจะเอามาปลูกเลย แต่ติดธุระ เอาเสียบไว้เอายอดออกก่อนเลยจ้า เพื่อที่มันติดมันก็จะได้แตกยอดได้เลย นี่การเอายอดออกคือเอาออกอย่างนี้ เสียบไว้เลยจ้า นี่คือไม้ ไม้ที่เสียบ เสียบลงลงไปเลยจ้า ถ้าเราว่างเราก็เอาไปปลูกได้เลย แต่ตอนนี้เราติดธุระ ก็มาใส่ถุงไว้ก่อน ยังไม่ทำที่ปลูก จะได้ลูกพริกมาก่อน เราได้ลูกพริกมาเราก็มาทำไว้เลย ดีกว่าปล่อยไว้มันตาย ถ้าทำที่ปลูกมันใช้เวลาเยอะ เราก็มาทำไว้อย่างนี้ก่อน ยอดมันออกก่อนเลยจ้า ดึงทิ้งดึงทิ้งเลยไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายยอดแต่มันจะออกใหม่เอง ยายเสียบแล้ว ก็ใส่ได้เลย ใส่ไว้กับถุง ไว้รดน้ำตอนปลูกเราก็ยกไปปลูก หยิบถุงออก ที่ปลูกยังไม่พร้อมแต่ได้ลูกพริกพร้อม ก็มาทำอย่างนี้ก่อน กันมันตาย เราโมแต่ไปธุระอันนี้เราปลูกตอนไหนก็ได้ เราใส่ถุงไว้แล้ว ให้แต่มันติด เราก็ปลูกได้ นี่ยายทำแล้วนี่ เก็บไว้เลยจ้า การปลูกของยาย ทำตามได้เลยจ้า ถ้าคนที่ทำแปลงแล้วก็ไปใส่ได้เลยนี่มันไม่เหี่ยวหรอก พริกนะมันเหี่ยวมันไม่เป็นไรมันออกรากมันก็จะ ขึ้นมาใหม่